ในอาณาจักรของเหล่าแมลงมากมาย Hallownest เมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง แสงอันลิบหรี่ที่อยู่ตามเมืองรกร้าง และเสียงสะท้อนจากอดีตที่คอยย้ำเตือนผลของความผิดพลาดของอาณาจักรนี้ เสียงของบทสนทนาไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้ยินมากนัก เพราะในหลาย ๆ ครั้ง ตัวละครที่พูดคุยกับ The Knight จะทำราวกับว่าเขากำลังคุยกับสิ่งที่ไร้ตัวตน ทุกคนใน Hallownest ต่างเอ่ยถ้อยคำแต่ไม่มีใครสักคนที่คอยรับฟังอย่างแท้จริง ความหมายของข้อความนี้ก็คือ แม้เสียงจะดังขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลถึงจิตใจของใครเลย เหมือนกับเมืองทั้งเมืองที่กำลังร้องไห้ โดยไร้ซึ่งผู้ปลอบประโลม ตัวของ The Knight ที่เดินท่ามกลางความเงียบนี้ เขาเป็นสิ่งเดียวที่สามารถเคลื่อนไหว ตอบโต้ และรับรู้ได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูด เพราะหากพูดออกมา มันอาจไม่เพียงพอที่จะเยียวยาในสิ่งที่เกิดขึ้นได้นั่นเอง เพลงประกอบของ City of Tears ต่างถูกแฟนๆ พูดถึงไว้ว่าเป็นเสียงของเมืองที่กำลังร้องไห้ โดยไร้ซึ่งคำพูด ซึ่งยิ่งเพิ่มความเหงาและความหนักใจของโลกใบนี้ครับ การที่ The Knight เงียบ แต่ก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปในโลกที่ไม่เหลือใครรับฟัง คือภาพสะท้อนของความสูญเสียและการยืนหยัดนั่นเอง